สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ อ่ะ เราหาหนูกันเลยครับ หลังจากเราเคลิ่งไว้หมดแล้วครับพรุ่งนี้เราเตรียมวิ่งดิน ว่างๆเราหาหนูก่อนตรงนี้แหละที่เราหาปลาไหลครับต่อไปตรงนี้เป็นหนูแล้วแหละ ขับโดย แซมวิ่ง เฮ้ยหาไม้ไว้เตรียมตีวะ จะมีไหม แซมวิ่งเริ่มจะ อ่าโอเคแล้วนะการขับรถครับ เพราะว่าในอนาคต แซมวิ่งนี่ต้องบริหารเองนะ เพราะ อ่าเราหาให้หมดแล้ว เขาต้องบริหารเอาเองครับ ในอนาคต หรือจะซื้อใหม่ก็ได้ไม่ว่า <laughs> ทุกอย่างเราสร้างให้แล้วครับ แล้วแต่คุณจะทำเอาเอง โอ้ยต่อดิ โอ้ยต่อใหญ่แต่ว่า ดูแล้วมีหนูนะ เห็นมีรูอยู่ อือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแซม หนูหนูหนู <laughs> อันนี้จอมปลวกครับ อ๋อเอาไปทำทางครับ อุ้ยเห็ดอะไรวะ แซมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็ดอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเห็ดใหญ่ กระจายครับกระจาย อ้าวตักแล้วครับ อันนี้เอาไปทำทางครับ ดินจอมปลวกทำทางนี่ จะแข็งมากจะอยู่ตัวนะ เจอไหมเจอไหม เฮ้ยเฮ้ย <laughs> เจอเจอ หนึ่งตัวแล้วหนึ่งตัวแล้วแซกแล้ว เห็นแต่หางหนูหนู เอ้ยหนูหรืองูวะ อันนี้มาจากพิจิตรเว้ย ที่เด็ดเมืองไทยครับ เข้าไปชมได้นะคลิปเขาจะ เป็นคลิปอีโก้งบ่อีโก้ง <laughs> อีโก้งหรืออีโก้ง
โก้งโก้ง
อีโก้ง แต่ก่อนก็เป็นเอ็กดัมซิ่งครับ ทีนี้ทีนี้เขายึดไปแล้วครับ เอ ไอ ยึดไป
ไม่ไม่ให้แอดมินเขาทำอีกช่อง
อ๋อ ให้แอดมินทำอ่ะ
แอดมินก็ลงคลิปทุกวันอยู่ดิ
อ๋อลงลงทุกวันเหรอ
ใช่
โอ้ยไม่สงสารกันเลยอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเจอแน่นอนครับ มันอยู่ลึกไหมพูดถึงอ่ะ แซกมันอยู่ลึกไหม พอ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 เดี๋ยวจม ว้าไม่ได้เว้ย ไหน อะไร ตะขาบบ่ มีแมงป่องอีก แมงป่องตะขาบ ไม่มีงูครับ หรือว่าหนู มันหายไปแล้วมันอยู่ติดกับ หมามันเยอะครับส่วนมากถ้าหมาเยอะนี่หนูจะไม่ค่อยอยู่นะ แซงมาเร็วเร็ว <laughs> มันมันต้องอยู่แถวนี้แหละฮะ ไหนไหนไหน โอ้เฮ้ยตายแล้วมั้ง โอ้ เออตัวน้อยก่อนมา ได้หนึ่งตัวแล้วครับ เฮ้ยนั่นน่ะลูกมันว่ะ
ลูกมัน
โอ้ได้ตัวเดียวเว้ย
พอดันไปปุ๊บไปถึงข้างล่างเจอโคลนปุ๊บดันดันโคลนออกไปก่อนนะ
อืม ได้ได้